สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปของวันพฤหัสที่ 12 นะครับพฤศจิกายน 2563 ครับวันนี้นะก็มาอัปเดตนะครับรีวิวสินค้าหน้าร้านนะครับแล้วก็แจ้งข่าวคราวก่อนนะครับวันนี้นะครับช่วงสายๆนะครับจะมีนะครับคูโบต้านะครับ L3408 นะครับแล้วก็ตัว L3408 DI เข้ามาเป็นแพ็คคู่นะครับแล้วสายๆช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีคูโบต้านะครับ L4708 นะครับเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะวันนี้เรามารีวิวฝั่งนี้ก่อนเนาะถ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นรถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปชมนะครับแล้วก็จะพาชมอู่ด้วยนะครับวันนี้นัทก็มาแนะนำนะครับรถไถมือสองนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับวันนี้นะครับรถไถมือสองเราเปิดราคาเริ่มต้นอยู่ที่นะครับ100,000 บาทนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับจากราคาเล็กน้อยครับก็12,500 บาทก็จะเป็นตัวขุดมันนะครับยกล่องเราก็เปิดที่ 15,500 นะครับส่วนโรตารี่นะครับราคาเริ่มต้นที่ 43,000 จัดโปรกันไปเลยนะครับอ่ะวันนี้เริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นยันม่านะครับ EF 494T นะครับ ดูนะครับชุดท้ายนะครับ ตัวนี้ 290,000 บาทนะครับ 290,000 บาทนะครับเป็น รถยันม่า49 แรงม้านะครับรถจดทะเบียนปี 55 เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ ยางหลังพอใช้ครับนะครับ ดอกยางหลังพอได้อยู่นะครับ ยางหน้าก็อยู่ที่ 85% ครับ นะครับชั่วโมงการทำงานนะครับ ปึ๊บ นะครับชั่วโมงการทำงานก็อยู่ 1,900 นะครับตัวนี้จะเป็นตัวกรองเปียกนะครับผมไม่ได้ใส่ตัวหัวกรองไว้นะครับ สีสันเดิมๆครับ ตัวนี้ ซื้อราคานี้นะครับเราเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับแล้วเราก็ปรับชุดสีคันล่างให้นะครับสวยๆเข้าบ้านเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับต้องการหารถ4สูบนะครับรถ4สูบนะครับไว้ใช้งานนะครับตัวนี้นะครับเหมาะเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับรับจ้างก็ได้นะครับระบบเกียร์เขานะครับก็จะเป็น9เกียร์เดินหน้านะครับ9เกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection ครับตัวนี้นะครับ 4 Wheel ขับ4นะครับ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ค่ายยันม่าครับ จบไปสำหรับตัวแรกนะครับ แล้วก็มาตัวที่2ครับตัวที่2เรา <coughs> นะครับ ตัวนี้ก็ยัง จัดโปรนะครับจัดโปรลดมาอีก 5,000 บาทแล้วกันนะครับวันนี้นะครับเราลดให้อีก 5,000 บาทนะครับตัวนี้ก็จะเป็น คูโบต้านะครับ L4508 นะครับ คูโบต้า L4508 ครับยางหน้าครับ ยางหน้าเต็มๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ยางหลังก็มีแตกมีแหงบ้างครับตัวนี้นะครับถ้าเปลี่ยนยางหลังก็อยู่ที่ 14,000นะครับเพิ่มอีก 14,000นะเปลี่ยนยางหลังใหม่หนึ่งคู่นะครับ เบาะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ครับตัวนี้200,000 กับ 5,000 บาทนะครับ รถสวยนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับ เครื่องดีนะครับตัวนี้โฟวินทำงานได้ปกติทุกระบบนะครับตัวนี้ก็เป็นรถจดทะเบียนนะครับปี51นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น4สูบ45แรงม้าโฟวินขับ4นะครับ เป็นค่ายคูโบต้าครับตัวนี้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับความรู้คร่าวๆตัวนี้นะครับจะประกอบจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นำข้ามเรือมานะครับ นำเข้ามานะครับแต่มีเล่มพร้อมนะครับตัวนี้ หูชุดท้ายนะครับหูลากนะครับ ยังโอเคอยู่นะหูลากนะครับหูลากยังแน่นอยู่เพลา PTO นะครับไม่ได้ใช้นะครับไม่เคยใช้นะครับ ฝาไฮไม่แตกนะครับตัวนี้ฝาไฮสวยนะครับ ก็จะเกาะพร้อมกับหางสามนะครับ หางสามให้เลยนะครับตัวนี้นะครับ PD 224E Heavy Plus นะครับเป็นผานหนักเนาะตัวนี้นะครับ เราเกาะผานหนักให้เลยนะครับตัวนี้เป็นใบ24นะครับแต่น่าจะเหลือ22แล้วล่ะนะครับตัวนี้นะครับใบกลางมีแตกนิดหน่อยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตรีวิวช่วงเช้าๆกันนะครับ ตัวนี้ก็ราคาที่200,000 กับ 5,000 บาทนะครับ 250,000 บาทนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับนี่ตัวนี้เป็นยางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ชุดคานนะครับไม่ผุนะลูกหมากก็ยังได้อยู่นะครับมีซีลล้อหน้าข้างขวาข้างซ้ายนะครับรั่วแค่อย่างเดียวนะตัวนี้นะครับเครื่องเดิม อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น รถ ไถนั่งขับนะครับเป็นคูโบต้า KRT 140 พัทนะครับตัวนี้มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ รถจดทะเบียนในปี52นะครับตัวนี้รอเล่ม60วันทำการนะครับ ระบบเกียร์12เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบปฏิบัติการเกียร์นะฮะ เป็นตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถไถแบบสูบเดียวนะครับระบบคร่าวๆนะครับสำหรับเกษตรกรก็คือเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับไม่ใช่ power นะ อันนี้คือเต้าปั่นพวงมาลัยนะครับแต่ว่าเราจะเป็นแบบ power ครับเป็นคันเพื่อบังคับนะครับยางหน้านะครับก็ล้นครับยางหลังก็พอได้อยู่นะครับยางหลังพอได้อยู่นะครับตัวนี้ราคา 100,000 บาทครับ 100,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถพร้อมใช้นะครับตัวนี้ผมรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วนะครับ ดูชุดท้ายหน่อยนะครับชุดท้ายสวยนะครับ หูช้างยังไม่สึกนะตัวนี้เพลา PTO นะครับเต็มนะ ครับ ปั๊มต่างๆสวยนะครับตัวนี้ ไปพร้อมกับหางสามครับ ตัวนี้ราคา 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ ดูฝั่งนี้ฝั่งทางซ้าย นะครับ 100,000 บาทครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถแทรกเตอร์มือสองนะครับปรับสภาพนะครับหรือว่าตามสภาพนะครับเรามี2ราคาให้ท่านเลือกนะครับถ้าปรับสภาพก็โทรมาสอบถามราคาได้อีกหนึ่งครั้งนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ครับ091ครับ861 1191ครับ 18611191 หรืออีกหนึ่งเบอร์ครับที่ 063 ครับ 313 0447 ครับ 063 313 0447 นะครับ อันนี้นะครับติดจองแล้วของลูกค้าที่อำเภออุบลรัตน์นะครับ อันนี้เราเข้าเก็บงานทำสีนะครับ เป็นคูโบต้า L3608 นะครับ รถจดทะเบียนปี 56 นะครับ ตัวนี้รถสวยนะครับ เครื่องดีเลยแหละนะครับ เครื่องดีเลย นะครับ แห้งด้วยนะครับ ตัวนี้จะทำสีใหม่สวยๆนะครับ รอปรับสภาพนะครับ จะถึงคิวแล้วครับ จะถึงคิวแล้วนะครับ อีกคิวเดียวนะครับ รอของชุมแพออกเราก็จะเอาลงไปปรับสภาพให้แล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ อีกหนึ่งตัวครับที่ยังขายได้นะครับ เป็นตัวที่4นะครับ เป็นตัวที่4ของวันนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถตักนะครับ รถตักนะครับ รถตักของกีนะครับคูโบต้า L3608 นะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมตักนะครับ อันนี้จะเป็น ปากตักปากเล็กนะครับ ไว้สำหรับใช้ใน งานตักพวกขี้ยางได้นะครับ แล้วว่าตักพวกดิน พวกหิน พวกทรายนะครับ ได้นะครับ ตัวนี้ในไซต์งานนะครับ ได้สบายๆเลยนะครับ ยางหน้าเป็นยางล้อนำครับ ตัวนี้นะครับ ระบบเขาจะเป็นระบบ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง เครื่องยนต์จะเป็นระบบเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ 36 แรงม้า 4 Wheel ขับ 4 นะครับ ตัวนี้ยางนะครับ ถ้าลูกค้าจะเอาไปใช้ตักนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยางหน้านะครับ เพราะว่ายางหน้าจะแบกน้ำหนักนะครับ จะใช้ยางแบบนี้นะครับ ในการแบกน้ำหนัก แต่ว่าถ้าลูกค้าจะเอาไปลงนานะครับ จะถอดเขียนหน้าแล้วก็ลงนาก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่ หรือแถมยางหน้าให้ใหม่นะครับ ตัวนี้จบในราคาที่ 340,000 บาทเท่านั้นนะครับ 340,000 บาทเท่านั้นนะครับ หางไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ หางไปกับรถ 36 แล้วนะครับ ผมตัด หางออกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้อุปกรณ์ ตักบุ้งกีนะครับ แล้วก็จะเป็นถังถ่วง ทรายด้านท้ายนะครับ ชุดท้ายนะครับ ตัวนี้รถแห้งๆนะ หูช้างไม่สึกนะครับ ตัวนี้ ชั่วโมงการทำงานน้อยครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 56 นะครับ 874 ชั่วโมงนะครับ 874 ชั่วโมงนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันต่อมาครับคันต่อมานะครับ เป็นยันมาครับยันมา EF นะครับ 393T นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นยันมา39 แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็ ระบบตัวเดียวกันกับ 36 SP เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือเรียกง่ายว่าตัวท็อปรถจดทะเบียนนะครับ ปี 57 นะ ตัวนี้ลูกค้านะครับ แผ่นหลังคาสวยครับ ยางสวยเดิมนะครับ ทั้ง 4 เส้นนะครับ ยางเต็มๆเลยนะครับ ดูสีคานดันดินล่างนะครับ <coughs> มีร่อนหน่อยๆนะครับ มีร่อนหน่อยๆเองนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 57 นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 275,000 บาทนะครับ 275,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ชั่วโมงการทำงานครับ ปึ๊บ 3,092 ชั่วโมง สำหรับสาวกยันมานะครับเรื่องชั่วโมงนะครับรถยันมาถ้าเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ จะขึ้นเร็วนะครับกว่าไมล์สายนะครับผมบอกเลยแนะนำเลยนะครับเหมือนกับไมล์สาย36กับยันมาเมื่อยันมาสตาร์ทเครื่องปุ๊บรอบเครื่องทำงานขึ้นปกตินะครับแต่ถ้าเป็นคูโบต้านะครับ <coughs> รถไม่วิ่งไมล์ไม่ขึ้นนะครับ <coughs> รถไม่วิ่งไมล์ไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ 3,092 ชั่วโมงถือว่าใช้งาน ไม่หนักนะครับให้ใช้งานน้อยนะครับใช้งานน้อยอยู่นะครับชุดท้ายนะครับ เพลาหลัง PTO เต็มนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้จะให้หาง6นะครับเป็นหาง6หาง6ใบ22นะครับใบเต็มนะครับ สีสันสวยครับ นะครับเดิมๆเลยนะครับเบาะมีขาดนิดหน่อยครับแผ่นหลังคานะครับไม่แตกนะครับ เครื่องเดิมนะครับตัวนี้เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับท่อนคลัตช์เดิมนะครับ ลูกหมาก ต่างๆยังแน่นอยู่นะครับ ลูกหมากต่างๆยังแน่นอยู่ตัวนี้รถพร้อมส่งนะครับพร้อมขายไม่เก็บสภาพเพิ่มเติมนะครับตัวนี้นะครับรถสวยๆเลยนะครับ 275,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ยกหูนะครับเบอร์โทรเบอร์เก่าและเบอร์เดิม091ครับ861 1191ครับ091 861 1191อ่ะ มาตัวถัดมาครับตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ B2420 นะครับตัวนี้เป็นน้องเล็กนะครับ น้องเล็ก24แรงม้านะครับ B2420 นะครับยางหน้าก็ หล่นๆแล้วครับแต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับยางหลังเต็มนะครับเป็นยางคู่ตัวโอตานินะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 160,000 บาทแล้วกันครับ 160,000 บาทนะครับอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ น่าจะให้ใบดันหน้านะครับให้ล้อกันจมนะครับแล้วก็จะเป็นหาง3นะครับ ส่วนห้องโดยสารนะครับสวยนะครับไม่ผุนะตัวนี้นะครับต่างๆยังครบนะครับชั่วโมงอยู่ที่ 1,179 ชั่วโมงครับโอ้โหใครเปิดกุญแจค้างไว้เนี่ย 1,179 ชั่วโมงนะครับรถสวยนะครับ ท้ายเดิมนะครับตัวนี้ถ้าปรับสภาพพร้อมนะครับนัดเอาแค่ 170,000นะครับ 170,000ลดราคาให้นะครับปรับสภาพพร้อมทำสีพร้อมนะครับ ทำสีหางให้พร้อมนะครับ 170,000นะครับ หางสวยนะครับ ยางอีกข้างนึงก็ยังเต็มอยู่ครับยังได้อยู่นะครับมีแค่ยางหน้านะครับที่เป็นตำหนิแค่นั้นนะครับแต่ถ้าล้างออกมันก็จะเห็นดอกนะครับ ดอกยางก็ยังได้อยู่นะตัวนี้ ครับพวกลูกหมากต่างๆก็ มีหลวมบ้างนะครับมีหลวมบ้างนะตัวนี้นะครับอ่ะราคา 160,000 บาทตามสภาพปรับสภาพ 170,000นะครับ ตัวถัดไปนะครับ ก็จะเป็นรถเกี่ยวนะครับ ตัวที่ขายได้ อันนี้3608อันนี้ SP ตัวนี้ไปที่อำเภอโนนสังนะครับ ลูกค้าสั่งจองไว้แล้ว รอเข้าทำสีนะครับ ลูกค้าออกเป็นเงื่อนไขของธกสนะครับ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ FC ที่ติดตามทางทีมงานณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับ เราขายเฉพาะเงินสดนะครับ และก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับ เราจะไม่มีการผ่อนดาวน์หรือว่าเก็บ2งวด3งวดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็มีเงื่อนไขก็คือเรามามัดจำนะครับ วันแรกนะครับ ถ้าซื้อรถปรับสภาพนะครับมัดจำ10,000 บาทนะครับ ในระยะ300กิโลเมตรแรกนะครับ หรือถ้าลูกค้าเกินระยะ300กิโลมัดจำ20,000นะครับ มัดจำ20,000นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับรถปรับสภาพนะครับ หรือไม่ปรับสภาพก็ช่างรถไปส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ลองรถเสร็จนะครับ ลูกค้าถึงจ่ายเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นเงื่อนไขของทางร้านนะครับ ตัวนี้นะครับรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถเกี่ยว DC 70H นะครับ ปี55นะครับ ดูช่วงล่างนะครับ แท็กสวยนะครับ เครื่องเดิมนะครับรอย QC Mark อยู่ครบนะ ตัวนี้นะครับ พร้อมกับถังเก็บข้าวนะครับ ถังเก็บข้าวด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นรองกระสอบนะครับ ตัวนี้พร้อมเกี่ยวเลยครับลูกค้านะครับ ดูปากนะครับออกเกอร์ตัวนำต่างๆนะครับ ห้องโดยสารนะครับ เบาะก็มีเทปสายพันบ้างนะครับ หลังคามีแตกบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับหลังคาเปลี่ยนได้ให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวราคาผมเปลี่ยนให้ใหม่ ราคา 290,000 บาทครับ นัดไปลองเกี่ยวหญ้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ เขาดีดีตัวพี่น้องนะครับหญ้าแปลนเลย สวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ คอนะครับ ไม่หักไม่ดามนะ ตัวนี้นะครับ ปากสวยนะ ตัวเดินนะครับ ตัวเดินดีนะครับ ไม่ซึมนะไม่รั่วนะครับ กระบอกนะครับ สายพานร่องมีแตกบ้างนะครับ1 2 2ร่องนะครับ แล้วก็ ดูตู้ตะแกรงร่อนหน่อยนะครับ เมื่อวานผมรีวิวเมื่อวันก่อนนะครับ ผมรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง นะครับ แกงร่อนสวยนะครับ ตู้สวยนะครับ พร้อมเกี่ยวได้เลยตัวนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 290,000 บาทนะครับ เราจัดส่งให้ฟรี ให้ 400 กิโลเมตรไปเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หารถเกี่ยวอยู่นะครับ รุ่นรองกระสอบนะครับ หรือว่า <coughs> เรางบน้อยนะครับ เราจะไปติดถังอุ้มที่หลังก็ได้นะครับ ถังอุ้มแค่100,000นะครับ100,000ก็เป็นอุ้มของฟาร์มเทคนะครับ ผมแนะนำเป็นอุ้มของฟาร์มเทคนะ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ 290,000 บาทนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับผานพวนผานยกล่องอันนี้จะเป็นของปอเสรีโชคชัยนะครับที่ยังไม่ทันได้ประกอบไว้นะครับตัวนี้จะเป็นใบ24นะครับก็ราคาที่ 17,500 ส่วนใบ22ก็อยู่ที่ 15,500 นะครับ ส่วนผานพวนตัวนี้ของ PT นะครับ522นะครับอยู่ที่ 30,500 บาทนะครับ ส่วน624 36,500 บาทนะครับปอเสรีโชคชัยนะครับอยู่ที่พวงละ 35,022 นะครับ เครื่องปลูกนะครับอยู่ที่ 65,000 นะครับเป็นเครื่องปลูกอ้อย ของค่ายนาซานะครับตัวนี้ ขุดมันนะครับ 12,500 นาซา 13,500 ครับ นะครับเพราะว่านาซาเนี่ยจะราคา ให้ราคาสูงกว่าเขาเพราะว่าเป็นสินค้านะครับผมบอกเลยว่าเป็นสินค้าคุณภาพนะครับเป็นสินค้าดีนะครับเป็นสินค้านะครับในแบรนด์นะครับในจังหวัดของอุดรธานีนะครับที่ตอนนี้กำลังบูมเลยนะครับตัวนี้นะครับของนาซาครับอันนี้คือตัวขุดนะครับตัวขุดมันนาซานะ อันนี้ผานขุดของปอเสรีโชคชัยนะครับ อันนี้ผานขุดของเหน่งเกษตรโชคชัยนะครับส่วนนี้ก็เครื่องปลูกนะครับ ของค่ายนาซานะครับ ไปฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถที่เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะสวยๆเลยครับ นะครับ อันนี้3408นะครับรอไปที่ท่าคันโทนะครับ อันนี้ L4508 DI นะครับตัวนี้ไปที่อำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยองนะครับตัวนี้ยางใหม่นะครับ ยางเดิมนะครับยางล้อหลังมาสวยนะครับยางหน้ามาเปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับตัวนี้ใส่ข้อซิ่งให้นะครับตัวนี้จะไปพร้อมตัวตัดหญ้าครับเหลือไฟครอบข้างนะครับไฟครอบข้างสองข้างนะครับตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณนะครับลูกค้าจากอำเภอแกลงเป็นอย่างสูงนะครับที่โอนสั่งจองนะครับโดยที่ไม่เข้าดูรถนะครับเพราะว่าดูรีวิวนะครับของผลงานตลอดนะครับของทีมงานตลอดนะครับว่าเราทำงานกันนะครับยังไงนะครับเพราะว่าพวกบูธคันต่างๆนะครับเราตรวจเช็คให้หมดทั้งระบบไฟนะครับตัวนี้ก็รอ เก็บระบบไฟอีกหน่อยนึงครับแล้วก็น่าจะจัดส่งภายในอาทิตย์หน้านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ สวยๆเลยครับเป็นคูโบต้านะครับ L3608 นะครับตัวนี้ของลูกค้าที่อำเภอภูกระดึงนะครับภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะรีวิวส่งงานนะครับฝั่งนี้จะจอดรถที่ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่ติดจองนะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เป็นยันมานะครับ EF494T นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าจากอำเภอศรีสงครามนะครับ ศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับมาจองไว้นะครับ สวยๆเลยครับ เหลือปรับสี คันล่างใหม่นะครับเหลือปรับสีคันเหลือเก็บชุดคันล่างเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับแล้วก็จะนัดวันส่งแล้วครับตัวนี้ อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ของอำเภอพระทองคำนะครับเพิ่งเปลี่ยนถ่ายของเหลวเสร็จก็จะมีคราบน้ำมันยังไม่ได้ล้างนะครับตัวนี้นะครับ อำเภอพระทองคำนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับ นี่คือรถที่ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมจัดส่งแล้วนะครับ ตัวนี้ภาพทองคำนี้รถปีสูงนะครับรถปี56เลยนะครับ ตัวนี้ ดูอุปกรณ์โรตารี่ครับ ตอนนี้ สินค้าที่ร้านเรานะครับ จะเอาโรตารี่นะครับ เข้ามาขายอยู่3ค่ายนะครับ ค่ายแรกจะเป็นของนาซานะครับ ของ4ค่ายเลยนะครับ ค่าย2ตาช้างนะครับ ค่าย3ฟัมเทคนะครับ ค่าย4สยามสโตล่านะครับ มีทั้งหมด4ค่ายนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 43,000 ตัวนี้นะครับ เป็นเมตร60นะครับ นัดจัดโปรนะครับ เราขายอยู่ที่ 45,000นะครับ ราคาหน้าร้านนะครับ ซื้อออนไลน์นะครับ ตัวนี้นะครับ 43,000 ส่งฟรี200กิโลเมตรแรกนะครับ ส่วนฟาร์มเทคนะครับ ก่อนเข้าฤดูกาลครับ เราขายให้ 47,000นะครับ 47,000 ซื้อขายออนไลน์ส่งให้200กิโลเมตรแรกเหมือนกัน ส่วนนาซานะครับ นาซานะครับ ขายอยู่ที่ 46,000นะครับ เป็นขนาดเมตร60นะครับ ถ้าเป็นขนาดเมตร80นะครับนาซาเราขายอยู่ที่ 55,000นะครับ ส่วนสยามสโตล่านะครับ สยามสโตล่านู่นนะครับ เราขายอยู่ 43,000นะครับ 43,000นะครับ ของฟาร์มเทคนะครับ เราขายอยู่ที่ 56,000นะครับ 56,000ฟาร์มเทคให้ตามราคานะครับ ส่วนตัวตัดหญ้านะครับ เราก็มีนะครับ ตัวตัดหญ้าถ้าเป็นเมตร40นะครับ เมตร4นะครับ ตัวนี้เมตร40เราขายอยู่ที่26,000นะครับ 26,000นะครับ ตัวนี้จัดส่งฟรีนะ200กิโลเมตรแรกนะครับ โครงสร้างหนาครับนะครับ เสริมเหล็กเสริมหนาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นยอยปั่นแบบ slip cut นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 25,000นะครับ ขนาดเมตร20นะครับ เมตร20อยู่ที่ 25,000ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ผันทำรุ่นนะครับทำรุ่นเหลืออยู่แค่ตัวเดียวนะครับทำรุ่นก็ราคาที่ 13,000นะครับ ผันขุดนะครับผันยกล่องนะครับ ตัวนี้ 17,500นะครับ ตัวนี้ใบ22นะครับ ของนาซานะครับผันขุด นาซาใบ24อยู่ที่ 18,500นะครับ ส่วนโรตารี่มือสองครับ เรามีนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น 182F นะครับ ราคาอยู่ที่ 45,000นะครับ 45,000ปึ๊บใบสวยนะครับ ยังได้อีกหลายปีนะครับ ตัวนี้พร้อมยอยปั่นนะครับ ตัวนี้ 183F นะครับ อยู่ที่ 46,000นะครับ 183 จะใหม่กว่านะครับ ปีจะสูงกว่านะครับทำมาออกมาคนละรุ่น ตัวนี้อยู่ 25,000ครับ เมตร6ตาช้างนะครับ เป็น SK นะ ตัวตัดหญ้าเล็กครับ ตัวนี้นะครับสำหรับรถตระกูล B นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 23,000นะครับ 23,000นะ ผันยกล้อไอ้ผันขุดนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูวันนี้เดินดูแบบทะลุภูโปร่งเลยนะครับ วันนี้ดูทั้งสามที่เลยนะครับ ตัวนี้อยู่ 23,000 ครับ โรตารี่ เมตร 6นะตัวนี้ อันนี้ 30,000ครับ อันนี้อยู่ที่ 20,000 ครับตาช้างนะครับ เมตร 6นะตัวนี้อยู่ที่ 35,000 นะครับ เมตร 8นะครับ 182F นะครับ ตัวนี้10,000 เดียวนะครับ เมตร 6นะ ตัวนี้ เอาไป 25,000 แล้วกันนะครับตัวนี้ 25,000 นะครับเมตร 8นะ 25,000 นะครับฝาบนมีผุนะครับ ตัวนี้ 35,000 นะครับ164นะครับเป็นตาช้างนะครับ1648อันนี้ก็ 35,000 เช่นเดียวกันครับ สินค้าเราขายคือตามสภาพนะครับไม่มีการปรับบิ้วใดๆทั้งสิ้นนะครับ พวกอุปกรณ์เนี่ย เราจะขายตามสภาพกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับว่า เรามีสินค้าตัวไหนขายบ้างนะครับอันนี้คือล้อกันจมของ B24 นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เข้าสู่ หน้าหนาวนะครับหน้าหนาวก็จะเป็น ฤดูกาลนะครับเกี่ยวข้าวนะครับก็จะเป็น ปลายปีนะครับ ฤดูกาลสุดท้ายนะครับหลังจากเกี่ยวข้าวนะครับ การขายของเราก็จะเป็น พวกโรตารี่นะครับที่เข้ามานะครับพอสำหรับลูกค้าทำนาปังนะครับเริ่มมองหาโรตารี่เพื่อใช้งานแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับทีมงานเรามีโรตารี่อยู่3ค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น3ค่าย4ค่ายนะครับตาช้างนะครับฟาร์มเทคนะครับสยามสโตล่านาซานะครับ หรือชุดดันดินของนาซาก็มีครับสินค้าคุณภาพจริงๆครับจากค่ายนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเนาะ ร้านเราก็จะประมาณนี้ครับ มันไม่ใช่ศูนย์นะครับไม่ใช่ศูนย์นะครับเรา <coughs> ขายกันแบบตรงๆครับซื่อๆเนาะ เอ้า บ่เอาไปปรับสีก่อนบอกขั้นนั่นนะ ฮะ บ่ไปเฮ็ดสีบ่ ใส่เกรดหนาแน่นั่นติดของหน้าซาใส่รถ
ไอ้นี่ ไป นี่ยังได้ ตาดี
นะครับด้านหลัง ก็กำลังปรับสภาพกันนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น คูโบต้า L3608 นะครับของลูกค้าที่อำเภอชุมแพนะครับ อันนี้จังหวัดขอนแก่นเนาะ ก็สวยสดงดงามครับนะครับ สีสันสวยเลยนะครับเก็บงานนะครับ อันนี้กำลังเริ่มประกอบแล้วครับเหลือทำสีตัวนะครับเหลือทำสีตัว นานเหลือทำสีหัวนะครับเราต้องทำสีให้มัน balance กัน นะครับดูสีชุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นรถปี53นะครับปรับสภาพใหม่นะครับ ใช้งานเนี่ยใช้งานนะครับ 1,770 ชั่วโมงนะครับ ยางสวยด้วยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจบไป 275,000 บาทนะครับ รถตักนะครับ 200,000 290,000นะรถตัก45แรงนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานดีๆนะครับ ใช้ยกของอยู่นะครับ ประกอบเลยครับ ประกอบเลย
ประกอบจัง ประกอบเป็นได้ทุกมื้อ
รถตัก KRT ครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 140,000 บาทนะครับ รถตัก KRT นะครับ ยังอยู่นะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นะครับ 140,000 บาทนะครับ ยางสวยนะครับ ส่วน L4508 นะครับ พร้อมชุดดันดินนะครับ ยังไม่ได้ติดตั้งชุดดันดินนะครับ พร้อมชุดดันดินก็ตัวนี้ เอาไปเลยครับ 160,000 บาทนะครับ 160,000 บาทนะครับ พร้อมชุดดันดินนะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนตัวนี้ 4708 นะครับ ของลูกค้าที่อำเภอศรีสงคราม นะครับ จังหวัดนครพนมเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งชุดดันดินอยู่นะครับ ติดตั้งชุดดันดินอยู่ อันนี้ก็จะเป็นงานชุดดันดินนะครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็ 3608 SP นะครับ เมื่อวานถอดคานโค้งออกนะครับ อันนี้ของลูกค้านะครับ ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็กำลัง เสริมชุดดันดินใส่นะครับ ติดตั้งชุด ใบมีดของนาซาใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ ลูกค้ากดปุ่มติดตามด้านล่างขวามือให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปนะครับ มีคลิปต่อๆไปอีกนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ แล้วก็จะรีวิวนะครับ ทดสอบการทำงานนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้จะมีทดสอบการทำงานคูโบต้า L3408 ฝากกดไลค์นะครับ กดปุ่มติดตามไว้ด้วยนะครับ กดติดตามอย่างเดียวนะครับ คลิปไม่เด้งนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ต้องกดกระดิ่งซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้เป็นรูปกระดิ่งสั่นนะครับ มันจะเรียกว่าเปิดการแจ้งเตือนตลอดเวลานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามเป็นอย่างสูงครับ สนใจแท็กเตอร์มือ2ก็ 091 ครับ 861 1191 นะครับ ขอบคุณครับ